สามพลังความคิดนะคะที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ความคิดด้านดีนะคะ ด้านดีในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพจิตของเรานะคะ ไม่ใช่แค่สุขภาพกายดีนะคะ อาหารดีอย่างนั้นเท่านั้นก็ไม่พอนะคะ แต่สุขภาพจิตนั้นนะคะ ของเรานะคะจะต้องดีด้วย ดังนั้นสุขภาพที่ดี สุขภาพจิตที่ดีนั้นต้องเริ่มตั้งแต่ความคิดของเราเลยนะคะ ความคิดนั้นจะส่งผลต่อสุขภาพของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะในร่างกายของเรานะคะ เขาจะหลั่งสารนะคะ หลั่งสารแห่งความสุขออกมาทำให้เรามีความสุขนะคะ ข้อที่สองนะคะ พลังความคิดของเรานะคะ จะเราจะต้องดูแลในเรื่องของความสุขในเรื่องของการกิน เราก็จะต้องเลือกกินแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ เราไม่ใช่เห็นอะไรเราก็กินเลย แต่เราต้องพิจารณานิดนึงว่าสิ่งที่เรากินนั้นไปเขาจะให้คุณหรือให้โทษกับตัวเรานะคะ รันจะทำให้ร่างกายของตัวเรานั้นดีได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ ในทุกๆการใช้ชีวิตของเรา เราอย่าใช้ชีวิตด้วยความเครียดด้วยความกดดันนะคะ เรานะคะจงใช้ชีวิตด้วยความท้าทายในชีวิตของเรานั้น เราจะต้องใช้ชีวิตแบบให้มันมีความสุขสนุกสนานเบิกบานนะคะ ใช้ชีวิตในทุกวันด้วยความสุขความเบิกบานนะคะ ลองนะคะ ลองนำกับสามวิธีนี้ไปลองทำกันดูนะคะ